ร่อนอยู่แต่ก่อนที่นะเนาะ มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องตำหมากหุ่งแล้วก็ลาบซีนแล้วก็
โอ้ยข่าวเขากระแดก
อ่าห่อส้ม
สมฮอน
พี่น้องจ้า
เอาขึ้น
อยู่
กับ
ในใส่ว่าหอยนิ้ว
หอยนะจ๊ะบอกว่าถนัดละเฮ้ย อืมมาพี่น้อง
หอยอ่างกับงมในหนอง
ตัวนี้นะหอยเบาอาร์ต
สวัสดีน้องมามามา ถึงข่าวระบายซองอ่ะ
เฮ้ย มันกระถินอ่อนไม่มีบ่
มาบ่อย่าไปหาปลากระทินกินโลด
มันมันบ่ทันละมันมีใบกระเทียมอยู่อยู่ได้นี่
มันบ่ทันแล้ว มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาแม่เซียว
สวัสดีเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า
ซ่องขึ้นแล้วแต่ว่าเจ้าของซ่องยังบ่มาอยู่
จ้าล้างมือล้างบวงกันจ้ามาเด้อจ้า
สวัสดีเด้อ
มาเด้อทุกคน
กินแล้วเด้อทางนี้กินแล้วเด้อ
เอาเฮ้ยอ่ะ
เขาสิกินแกงหอย
ก็
เซอะเซอะ
ใช่ในเอาไปทูมาใส่ในบัตรหนึ่ง
ไม่ทู่
เออในหันนั่นละ
เล่นตะการเลย
มีแต่อันเก้าได้
เอออันเก่านั่นแล้วมือซองมาแล้ว
เออกู ต้องมาจะไปเอาดอก
มา
เออ
เขาเผาแล้วย่างกับเจ้าจะกินได้
กูจะมาสอบกูเด้อกูบอกได้คำเดียวนึงเด้อว่า
ก็
มันเย็นมัน
เมียนซูเด้อ
มันเอาไม่น่าแข็งอยู่ อืม
จงหาเฮ้ย
เอาแบบข้าวจะอ่อนได้อยู่เนี่ย
ฮะ
เจ้ากินแล้วข้าวงามนะ
บ่มันแข็งมือนี่แหละ มันเป็นอย่างมัน
ล้ม
โอ้ยลมเฮ้ย
มันล่ม
เอาบ่
เก่งนะนะป้า
ไม่ว่ามันแข็งมันแห้ง
เออ
มัน ขึ้นเสียงเห็นหยัง บอกว่าเขาแข็ง
น้ำลายแล้ว
ขึ้นมั่งได้นี่อยากจะว่าขึ้น บักลี
สวัสดีจ้ามาเด้อกินข้าวจ้า
ปากแหงแบบก็กินมันหมดในปาก
เนี่ยปักเลย
มันหอยผมเหรอ
ปรากฏ
อยากอยากกินตำใส่น่ะเนาะกับแป้ง
เอาหมากอันนั้นได้แล้วว่ากินหมากหมากเม็ดแก้วอันนั้นเนาะ
พอดี พอดีพวกเพิ่นลงมาแต่บ้านตอนนั้นเขาจะไปของ
มันเผา
เฮ้ยย่างเป็ดหักเป็ดแห้ง อืมตอนแรกตรงนี้ไป
ไปหากับแป้ง
คือรอมาแม็ก
ไม่ใช่ใครจับมาห้องมันงาน
จากมือได้เปิดมา
ไปกินข้าวอยู่ห้างนะ
อืมแบบเนี้ยเดี๋ยวงกเนาะ
พากันไปแวะกินข้าวอยู่งาน
เข้าไปกินอยู่ห้างอยู่แคมซีแคมคอกันนะ
โอ้
เออคนมันอยู่ดอนอยู่ มันจะให้กองข้าวกองข้าวไปยังเฮ้ยเอามา แต่พอเที่ยวนั่น
มันจะกัน
ว่า
บ่
อย่าลุกนะบึง
เออ
ขนาดเพิ่นยังจกบ่ได้เอง ยังไปจกไปแล้ว อืม ขอไม่กินไม่ตี ที่เขา
เนี่ยบอกแรกบอกเฮ้ยกินอันยังคือดีนะกินยิงง่วงเมื่อวานเนี่ยเจ็บจุดจะตายแกมันกระยำนั่นก็ไปจะใกล้ เออ
พักผมไม่นาน ปลาคมหมดแล้วน้ำออก
เรื่องเรื่องประคมทำเอาน้ำออกเด้อ
หืม
เจ็บใจตายเลยเฮ้ย
โอ้ยมันถือไฟมันก็อ๋อ
ก็จะนำแผ่นตัวน้อยมันทั้งป่ามเข้าไปแล้วออก
ไปเสีย
แข็งหมดอะไรนำ
แต่ว่า
ซุมเจ้ากินอะไรวะมันมันปักปาก
มันเต้า
เดี๋ยวผมก็ดูก็ดูอยู่นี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 ่
พักคำน้ำของแซ่บแล้ว พักคำน้ำแซ่บกว่าอ่ะพักคำหอม อืม การจะใส่อ่ะ
แซ่บด้วยแต่มันหุ้งเอาเพชรเลย
แซ่บบ่
มันปักอยู่
เพชร ขึ้นมาแหกตามหัวสีพุ่มเพื่อพุ่มใหญ่ชะ
อืมกลัวทำให้กิน
มากแล้ว แมงวันเขียว
อืมอยู่กับปังแหงมาก
มันบอกอ้าว
เล็กๆก็ดีอยู่อันกัดมันก้อยก้นหอยก็เดี๋ยวนี้มันลุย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 อยู่
ต้องดู
อืมอย่างนวดด้วยแกงหอยเนี่ย
ไม่บอก
แค่ว่าอยู่น้องเธอแห่งสีร้ายหนังมันลก
อันไหน
มันคง
บ่ซับได้ได้เฮ้ยมันสิอ่อนฮะตายยังกูดูอยู่มันสิมันสิบ่นี่แข้งกับแข้ง
บ่มีดอกเฮ้ย เพราะบงฮูผมบ่เฮ้ย
อืม
เอ๊ะ
อืมสอบไหมมาเจ้าแม่มันลงกลมัน
นานมันจะใจเจ๊เพิ่นบอก
อืมข่าวนั้น
แม่ลงกลมันเหมือนว่านี่เขามาทุกคน
อืมมากมึงมึง กินเด้อแตงงอนะ
อืมยากกับพ่อมึง
ทั้งทั้งงอทั้งนอนจอ มือนาจะให้ปลาตูนแล้วจุดเอาเนาะ อืมแต่เราอยากให้เก็บ ถ้าอยากได้ก็ไปเก็บมาเด้อพักยังวะ ผักหอมปอมหรือผักชีผักหอมเปาะ มันขาดแก่อะไรเนี่ยฮะ อืมนั่นแหละมันแก่ถึงเบิดแล้วพยาได้ก็ไปเก็บเอาไม่ได้ เป็นดอกมาแล้วเฮ้ย
ดอกแล้วเก็บมาจักมือ
ท้องนานน่ะ
ผักอันโบอืมข้างห้องป้อด้านข้างนะมันตกเปลี่ยนไว้เนาะเออเออคุณบอกเขามันบอบหน่อยครับ บ้านมันบ่ออก
ไม่เกี่ยวว่าห้องป้อมน้อยเอาก็เป็นไว้สักกัน
บ้านบ่ออกเขาปอบหน่อยแล้วก็บ้านมันบ่ออก
ตะวันไว้
โอ้ย
ตะวันไว้น้ำแน่นอนนะ ว่าอยากว่านที่เวลาจะเชื่อว่าเขามาทำ
น้องบ่จะออกจากเมืองเนี่ย ขนาดบ้านมันก็
ข้างล่างแบบที่พวกผัดออกครับ
คุกอยู่แต่มันไม่ค่อยออก
มันจะคือลงเพิ่ม เอา มันสิโลกนานนะออกเลย น้ำก่อนผมลงอ่ะ น้ำเดียวแต่เนาะ โอ้
อ่า มันบ่ค่อยปานไหนดอกผักหอมใส่จำมัน คันว่าใส่ลาบใส่นั่นก็ ซอยดำละกำนี่ก็ตัวหลายแล้ว
ร้าย
รถนาย หอมร่วมนะ
ก็บอกให้เจ้าบงให้แล้วก็บอกบง ก็สิซื้อแค่น้ำ เชื่อ
สุดใส่กล่องโฟม
เชื่อมันท่านดอกไม่ดี
อืม มีให้ไว้ป่านนั้น
เออ
เจ้าอยู่ปากซองเป็นผงใหญ่
อ่ะ ไม่บริกินจะหัว
เห็นเลย
ที่ขัดออกมัดหัว
ง่ายโพด
ๆใส่สูตรใส่
ก็เคยซื้อเธอหนึ่งหอมรวมโลละแสน ช่วงมันอึดนะ
อะไรนี่แหละ
มันปลูกหนักเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวมันเยอะเลย
หัวหอยอยู่ในตู้ครับไปเอาน้ำเกล็ดออกใหม่มาก
บ่ได้ถามสวัสดิ์เราซื้อในใส่ว่าแพ็คของแกง อาเจน่านบ่ ของแกงที่เขาควักเขาให้เป็นแพ็ค แพ็คละร้อยห้าสิบหรือแพ็คละ
บ่แซ่บนะ
แค่เดี๋ยวต่ำมัน
มันบ่มันบ่สด มันอัดแข็งมันน่ะ
แต่ว่าเฮาไปต่ำแต่สูงๆนะพูดภาคอยู่
ไข่ได้ของเธอคือบอกตุ้ย
โอ้ยอยู่ไส
ลืมมาปลาแห้งเรามาปิ้ง
แล้วกินเบิดแล้วบ่จ้า
เอาไปกินแน่นะอะไรเงี้ย
อันปลาแห้งมันเฮ็ดกับวิดีโอ
แน่ตกสด
ยังอยู่ติ
อุ้ยบ่ได้ชูปิ้งปานใด
อ้าวบริกินบริกิน
โอ้แซ่บเนาะสม ธรรมชาติแซ่บอยู่ไหน
ของง่ายจะไปจองเนาะ
มัน
จะจ้าง ไปจองง่าย
โอ้ยชีวิตน่าแท้อยู่ อุ้ย อุ้ยอีเนี่ยแท้ น้ำมัน อืม ป้าน่ะว่าว่ากินจังไดมันซุ่มแขวมันคือแทงปาก
บ่ได้แห้งปากข่อย
ข่อยข่อยก็งืดอยู่ได้นะ
คืนกันไปมันซับใส่โคโดแล้วตายมันล่ำ
อืม
มันบอกหันคือแบบอะไรหรอก
มันสิลงหอดใส่บ่มันสิว่าปักอยู่ในนี่แหละไปหาหมอย้อนผู้ใดนั่นเออ
ที่มันก็เดินดิบไปจ้ะ ถ้ามอกันจุกได้บอกของเที่ยว
แล้วก็ปักใส่ออก
แต่กลางเขายังออกเลย
กินน้ำลังปี
ก้างนั้นต้องเอาน้ำเทขึ้นใส่หลังคาแล้วก็ตรงเอา ที่เนี่ยเราก็กันนั่งไหเนาะ เพชรดิ ไผบอกมึงใส่เพชรไผบอกมึงใส่
ไข่จางห้างบ่
บ่
เพชร แต่ว่า
ใช่นะ
เอา
ให้เขาเหรอ
อืม เอา
ขอเพชรอยู่ได้เนาะ
เป็ดค่อยนะไข่แล้วไข่สองหน่วย
อะไร ใครดูกับมันต้องมีป่ะ
อืม
เป็ดผู้นะเป็ดผู้ตัวเฒ่ากับคนบ่รุ่น
อันนี้มันโป่งไปแล้ว งามอยู่มันโป่งเลย
อืมอืม เออก็เท้าตัวอ่อนผักป้งเอ้ยอันรุ่น
ล่น
อืม
คน
เพิ่นถามว่าไล่เซิงเป็ดแม่มันคนประชันปงขึ้นก็บ่หาเซิงเนาะ
ของละอีซอนกับในทาง ของ
เอาไปยังไข่หกหน่วย ไข่ตัวรถเหยียบตาย มันมันฟัก แล้วก็แม่นั่นฟักต่อ
ให้เป็ดปลาจีดอกไม้บอกเลยบ่เฮ้ย
มันออกมันตายเบิด
อ๋อเป็ดยังโตมันตายแปดเนื้อสองโต
เอาตัวที่สาย
เอา ยัก
มันทางตายเนาะ
มันกับอยู่มันตาย
บริโภคมัน มันต้องเลี้ยงแบบว่า ต้องใส่ไฟให้มันนั่นต้องให้มันความอบอุ่นมันแหละเนาะบ่าวน้ำ
จ้า
แต่ว่า
เขียนตะกร้าขอบริญญา
อืมหักง่ายไว้
เราเคยเลี้ยงบ่เป็ดไข่
ง่ายตัวนี้
โอ้ยคนเมื่อตะเลียงที่บ้านคอยได้เงินนำเป็ด
ง่ายอย่ากลัวหมู่ละ ง่ายอย่ากลัวอันฮอตเป็ดอันนี้เนาะ
มันไล่ไว้
อืมเกิดกำลังกัน
เดือนป่ายสองเดือนขายได้
ฮักเบิ้งแต่จะเป็นเป็ดผูก นางงองอ
งอเป็นแม่พระเจ้าเฮ้ย
เนาะ
หาโง่เป็นผู้
อันตัวไล่ๆนะมันไข่พักเองนะ ตาเลียงอ่ะพัน
อืมครับ
อันนี้ข้าวบ่
ของยายเพนมันมาหน่อยจะได้เราเอาออกจากข่อยจะดี เราเอายังสับอืมค่อย ที่พักกินแล้วมันเบิดแบบพักเองมันถ้าบอกให้มันพักก็ เก็บเอาเลยจงไว้ให้มันนะมันกับไข่มองเก่า
ทำโป่ง
มันคือบ่พักอีกเนาะ
พัก
พักเองมันคือข่อยเลี้ยงนะเป็ดไล่ๆนะ
ทำไปได้นะครับ
มันภาคไหน
อันตราย เขาขอบข้าวให้นะบอก
อืม ไข่กับไข่เป็นฟองอ่ะ ตัวขาวๆย่องๆน้อยๆนะห้องกลางชื่อไข่พวกที่ ตัวไล่ๆนะพักเอง
ก็คือไม่ได้บอกเจ้า ธรรมดา
อ่าเพิ่นแบบบ่โทษนะเนาะ
ไข่ทราบแถวน้ำแถวนองอะไรเป็ดจำตัวหนึ่งแบบนึงนะ
ไม่ได้
อยู่น้องอยู่น้ำมันก็ไข่เนาะ
ตัวไล่ๆกับไข่ ว่าแต่มันกับไข่เอาที่ปีนะ ไล่นะผัดพักไอ้เฮ็ดมงก็บีได้นะ
กินแห้งบ่ อืมข้าวธรรมดา
นำก็บ่อยู่
บ่น้ำที่บ่เผ็ดนี่
ค่อยแก้แดดละดึง
แก่แดด บอกจะตากแดดลาย
อืม
แก่แดด
เดี๋ยวไปโยกกระเทียมก่อนเลย
มันจะไปว่าแค่มันแค่
ก็หาหยัง
คอยนั้นล่างโบมาบอกครูบอกให้หกขั้นไหน
เออ เออหา
บ่หกแล้ว
หา
มันซ่อนกันบ่
คอยนับพอเราได้หกได้ห้าบ่
อืม
ห้าหกบ่สองสี่หก
เอาเอา
คนกินเผ็ดกับคนกินเผ็ดแบบว่าอยู่น้ำกันนี่แบบดีได้ <laughs> เผ็ดกับข้าวมันกินแต่สะใจดี
เออเป็นเจลา พอจะขืน
แต่ก็กินน้ำข้าวดอกว่า พักหลังๆนี่บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเฮา
นี่เนี่ย
ขนาดไปกินเพลินแต่ก่อนนะโอ้ยมักแห้งอะลิ
มันหนำเบิด
มักพริกคุยกะปิ
แม่เหรอ
มักพริกคุยกะปินะเฮามักแห้งแห้งเออ บ่ได้เว้ามาเดียวนี่นั่น
อยู่กรุงเทพนะกินเพชร
มันก็พี่เวียนยังเพชร
เออ
กระเพาะกับบริเป็น
นะทำไม
<laughs>
บัดมาอยู่บ้านนั่นกินเพชรว่ากระเพาะคือ
มา
แล้วมันต่างกันนะ
มาอยู่น้ำหน้าอันนี้ อืม กลายเป็นแบบว่ากระเพาะอ่อนแอ
ของตัวเองกิน
กินแต่ตามโพดโพ
บ่เฮ้ย ดูกรุงเทพมันไม่ได้เป็นอย่างใด
ต่ำต่ำต่ำ
ไม่จะต่ำกับต่ำแต่ละมือแต่ละเวนมันก็เป็นอะไร
เขาเป็นคนมากอีหลีคุยกับปีเวลาเขาไปกินเพื่อได้เพื่อนมันเบิดตั้งแต่ใดได้ครับ
กินกับพี่เวียนมันใช่นะพี่เจ็บ
อืม
กับพี่เดียว จะกินความกินเพชรแย่นี้ พ่อก็เป็นโรคกระเพาะเนาะโอ้ยลูกจะกินอะไรได้เพชรเนาะโรคกระเพาะ มันมีกระเพาะจ้ะ เห็นบ้างหรือตัวมือ
กินบ่
อืมกินกระเพาะ
นี่แหละคือเฮาก็ไม่ถึงเป็นกระเพาะ
ทำไม่ได้มีเสีย
เวลาเราเห็นกับเขาว แทบสิบ่ได้ใส่พริกเลย อืม
แน่ หยัดใจหยัดใจอยู่บ่
อยู่บ่
กะเพรา
แอบไปได้
จริงๆเนาะ
ไปแบบบ่
โอเค
อืม
อย่างเงี้ยนี้อย่างนั้น
มาจากป่า
นะ
หาเห็ดเด้อ หอมผักบ่งานออกเด้อ
กะเพราคือกันไหม เฮ้ยเป็นแบบมันคือเป็นยังดิ ไม่เป็นไรจ้ะ
อืมอ่าเธอได้กระเด้อดูจ้ะ
น้ำน้ำแรม
เราใช้มาหุ้งนะ ใช้นี่นะ ข้าจะรออยู่
พอแล้ว
มันน่าขยะมันพิษพิษ
มันคืออย่างไร
ไปดูดู
เฮ็ดเลยกินบักแตงนั้นอย่าบักแตงนะลงมันแก่พิษ
น้อย
แต่เพิ่นก็ไปปลูกเพิ่นอันนี้เบิดละ
ผมล่างออกซะก่อน เหี้ยออกไป
โอ้อันแมงวันนะ จำไม่ว่า
สองโมงสองโมงไป
สองโมงสามสิบ
ไอ้ต่างอะไรเกลือ
นะ ต่างเหรอ
ต่างงามได้เด้อ
แล้วจะต่าง
ตากไว้แล้วกลางคืนตากลมเลย ลมมันแห้งๆกว่าแดด
เหมาะหรือเหมาะเหมาะ
นักสค่อยท่าค่อยตายพุ่นน้ำหมอกกลางคืนค่อยปิดไว้ มันลงแห้ง
ปิดเลย จากใจครับเปิดเลย
เป็นเดือนมัก
ลงแห้งแล้วเนาะทางบ้านเพิ่นมันน้ำลายนี่ก็สิ
อืม
ทางนี้ก็บึงทางนั้นก็เซ่ น้ำ
มันมีต่อหมกคนหัวเหรอ
ยันต้องไปที่เพื่อนๆ
กูไปล้างมันกระทานก็เด้อ
หน้าแซนผลงามบ่เป็น
บ่งาม
แล้วฮะ
คุยบ่พอ แล้วก็เมื่อยเนาะ ว่า
ไปทุกคน คลิปนี้อำลาพระจากซะก่อนเนาะเมื่อพี่น้องเอ้ย
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
กระเพชรแห้งอยู่นะ